สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะว่าจะอัดคลิปตั้งแต่เช้าแล้วแหละแต่พอดีติดลูกค้าตั้งแต่เช้าเพิ่งจะเสร็จ วันนี้เราจะมาอัดคลิป random นะคะ คลิปนี้อาจจะพิเศษหน่อย วันนี้วันที่ 16 กุมภาพันธ์เป็นวันที่พระแม่กวนอิมจะเปิดคลังสมบัติของสวรรค์ ตื่นเต้นปะจะเปิดคลังสมบัติของสวรรค์ พระแม่จะเปิดตั้งแต่เที่ยงวันวันนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนคืนนี้ เดี๋ยวแม่หมอจะขึ้น Facebook ขึ้นชุมชนใน YouTube ให้นะคะ แล้วก็ขึ้น TikTok ให้ คุณสามารถที่จะ จุดธูป9ดอกนะคะ จุดธูป9ดอกต้องบอกว่า9ดอก เพราะว่าเวลาบูชาพระแม่กวนอิมเนี่ยจะต้องมีองค์ชายองค์หญิงด้วยนะคะ เพราะองค์ชายองค์หญิงก็เป็นองค์ปฐมพรหมในฝั่งของพระแม่กวนอิมเขาเนาะ ฝั่งพระพิฆเนศพระพิฆเนศก็เป็นองค์ปฐมพรหมในฝั่งของพระศิวะเขานะคะ ก็คือคุณจะบูชา ผู้ใหญ่เนี่ยคุณต้องบูชาองค์เด็กองค์ที่เป็นปฐมพรหมก่อน ทีนี้ให้จุดธูป9ดอกค่ะ9ดอกผลไม้ ผลไม้เอ่ยอย่างเช่นส้มทับทิมแอปเปิ้ลมะพร้าวองุ่นได้หมดนะคะ น้ำผึ้งชาร้อนก็ได้ค่ะ จุดธูป9ดอกแล้วอธิษฐานขอองค์พระแม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงิน ด้านความรักด้านสุขภาพ ด้านการงานคุณขอได้เลยนะคะ วันนี้สวรรค์เขาเปิดประตู เปิดคลังสมบัติเหมือนเป็นวันเฉลิมฉลองของสวรรค์วันหนึ่งนะคะขอพรได้เลยนะคะ ขอพรได้เลยต้องบอกอย่างหนึ่งว่า จริงๆแล้วผู้ที่ถือกุญแจสวรรค์เนี่ยคือองค์ชายอ้างให้ยีเนาะ ถ้าคุณได้ไปอ่านประวัติของแม่หมอที่แม่หมอลงตามลิงก์ให้เนี่ยในใต้คลิปเนี่ยนะ คุณก็จะรู้ว่าองค์ชายอ้างให้ยีนั้นคือใครนะองค์ชายอ้างให้ยีเป็นผู้ถือกุญแจของสวรรค์และผู้นำทัพขององค์เง็กเซียนฮ่องเต้เนาะ ถ้าคุณรู้ประวัตินะสามารถเข้าไปอ่านประวัติแม่หมอได้ ทีนี้พอพระแม่กวนอิมจะเปิดประตูคลังพระแม่กวนอิมก็ต้องไปเอากุญแจกับองค์ชายนี่แหละค่ะกับองค์ชายองค์หญิงแล้วก็ไปเปิดประตูคลังนะเลิกเปิดประตูคลังเลิกเที่ยงวันวันนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนคืนนี้นะคะ ของแม่หมอก็มีผลไม้บูชาตั้งแต่เมื่อวานละแล้วก็เมื่อเช้านี้ก็ไปซื้อขนมมาให้องค์ชายองค์หญิงเรียบร้อย แล้วก็เสิร์ฟชาร้อนให้องค์ชายองค์หญิงเรียบร้อย คุณก็สามารถขอได้เลยนะคะ จะได้สุขสมหวังกันนะอ่ะไพ่ random คลิปนี้คือพระแม่กวนอิมจะเปิดคลังสมบัติ จะเปิดคลังสมบัติในวันนี้คุณจะมีโชคลาภใหญ่อะไรนะคะ พระแม่จะประทานโชคลาภใหญ่อะไรให้กับคุณ มาดูกันดีกว่า กูใส่ยืดยาวเลย <laughs> เดี๋ยวนะ9ไม้เท้า The Fool 2ดาบ The Justice Page of Wands ใครที่ก่อนหน้านั้นตกงาน ใครตกงาน ใครตกงาน ใครอึดอัด ใครที่ถูกบีบออกจากงาน ใครตกงาน ใครที่ถูกคดีความ ใครที่อะไรก็ตามเนี่ย ใครที่อยู่ในความอึดอัด อยู่ในความที่แบบว่า อึดอัด อึดอัดจากสิ่งที่เป็นอยู่ แต่ต้องพยายามฝืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เพื่อให้ชีวิตมันแบบ ยังอยู่ได้ แต่จะบอกว่า คุณจะได้รับอิสรภาพครั้งใหม่ในชีวิตนะ คดีความใดๆที่มันบีบรัดคุณอยู่เนี่ยคุณจะถูกปลดปล่อยนะคุณจะเป็นอิสระ คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่คุณจะไม่ต้องมีภาระมากมายแล้วนะคะเหมือนกับภาระของคุณมันจะเบาบางลงคุณจะมีอิสรภาพของตัวเองคุณจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นงานใหม่ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่บางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปต่างถิ่นต่างแดนนะคะ เหมือนกับ คุณจะหลุดออกจากสิ่งที่อึดอัดในชีวิตของคุณไปสู่ความมีอิสระ ไปสู่ความเบิกบานนะคะเหมือนนกที่มันถูกขังอยู่ในกรงแล้วมันถูกปลดปล่อยออกมาจากกรงประมาณนั้นเลยนะ ดูซิยังไงต่อเอ่ยอีก9เหรียญเด้งออกมาเองเลย2เหรียญ9เหรียญ The Devil The World นะคะ7เหรียญ ใครที่ ถูกคุณไสยครอบงำ ถูกมนต์ดำถูกภูตผีวิญญาณครอบงำไม่ต้องห่วงนะคะแม่หมอเขาแม่หมอว่า พระแม่เขาจะขจัดภัยตรงนี้ให้นะ จะช่วยลดล้างตรงนี้ให้ช่วยขจัด เพศภัยตรงนี้ให้คุณนะคะคุณจะปลอดภัยเมื่อคุณอธิษฐานถึงองค์ชายองค์หญิงและขอต่อพระแม่กวนอิมเนาะ หรือว่าถ้าคุณนับถือองค์ไหนก็ขอได้นะก็ขอได้เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาอยู่กันเป็นพี่เป็นน้องบนสวรรค์นะ การเงินของคุณเงินที่คุณเคยติดขัดเงินที่มันเคยนิ่งสนิทเลยอ่ะแล้วแบบว่า จับแพะชนแกะเนาะหมุนซ้ายวนขวานะกู้หนี้ตรงนั้นมาโปะตรงนี้กู้หนี้ตรงนี้มาโปะตรงนั้น การเงินของคุณจะกลับมาเป็นเศรษฐีนีเลยสภาพเป็นเศรษฐีนีเลยนะคุณจะกลับมาเฟื่องฟูในเรื่องของการเงินธุรกิจที่คุณทำที่มันเคยติดขัดที่มันเคยล้มเหลว มันจะกลับเข้ามา มีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งมันจะกลับเข้ามาเป็นที่ยอมรับของผู้คนนะคะ เป็นที่ต้องการเอาง่ายๆคุณอาจจะมีแนวคิดใหม่ๆแนวคิดการตลาดแนวคิดอะไรที่มันปรับรูปแบบ ปรับการตลาดของคุณใหม่การประชาสัมพันธ์ของคุณใหม่เนี่ยมันนำไปสู่เงินทองที่จะเข้ามาหาคุณ เข้าใจว่าชื่อเสียงในเรื่องของการงานของคุณมันน่าจะเป็นระดับโกอินเตอร์นะคะอาจจะเป็นโลกโซเชียลก็ได้นะคะที่คุณทำแล้วมันจะ แผ่ไปทั่วนะคนจะรู้จักไปทั่วนะคะแล้วเม็ดเงินนะมันจะเข้ามาหาคุณอย่างมากมายเลยอันนี้คือสิ่งที่พระแม่จะให้คุณ เห็นไหมแม้แต่สิ่งที่พระแม่จะประทานให้คุณสุดท้ายและสิ่งที่ประทานให้ก็ต้องมาจากการทำของคุณด้วยนะคะไม่ใช่การอยู่เฉยๆแล้วท่านจะหล่นตุบเอาเงินกองให้คุณไม่ใช่แต่หมายถึงคุณออกไปทำแล้วเขาก็ช่วยหนุนให้คุณนะคะเมื่อคุณทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยจากเงินที่มันเคยติดขัดเขาก็จะทำให้ลูกค้ามีเข้ามาเยอะๆและทำให้เงินทองเข้ามาเยอะๆคุณจะอยู่สุขสบายได้เหมือนกับเป็นเศรษฐีนีเลยอะจากที่ก่อนหน้านั้นแบบ อยู่อย่างมัธยัสถ์มากอยู่อย่างฝืดเคืองมาก แต่หลังจากนี้พระแม่จะประทานโชคใหญ่ให้คุณนะการเงินของคุณนะคุณจะ ได้เงินได้ทองแบบอู้ฟู่เลยมีอสังหาริมทรัพย์ที่มั่นคงมีการเงินที่มั่นคงมีการงานที่มั่นคงด้วยนะคะ The Hierophant นะคะ Page of Cup 7ดาบ The Death เห็นไหมKnight of Wands ใครที่โดนคุณไสยมนต์ดำอิทธิพลของคุณไสยมนต์ดำคุณจะเจอคนเก่งคุณจะเจอคนที่มาช่วยปราบอสูรให้คุณได้ขจัดเภทภัยให้คุณได้พระแม่เขาอาจจะส่งคนเก่งๆมาช่วยคุณให้คุณได้ไปเจอกับคนที่เก่งๆมาช่วยล้างคุณไสยมนต์ดำให้คุณได้นะคะคุณจะจบสิ้นในบ่วงกรรมเรื่องคุณไสยมนต์ดำใครที่โกงคุณใครที่ทำร้ายคุณใครที่หักหลังคุณใครที่คิดไม่ดีกับคุณเดี๋ยวเขาจะได้รับกรรมของเขาเองนะคะคุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเห็นไหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรับฟังคำอธิษฐานของคุณนะคะคุณสามารถอธิษฐานไปได้เลยใครอยากได้บุตร อยากได้บุตรมานานมากแล้วว่าก่อนหน้านั้นไม่เคยได้บุตรสักทีคุณจะได้บุตรสมดังใจหวังนะ ถ้าคุณจะขอบุตรหลายๆคนบอกว่าไปขอกับพระแม่ลักษมี เดี๋ยวแม่หมอต้องบอกไว้ก่อนนะปกติพระแม่ลักษมีเขาไม่ได้ให้บุตรนะเขาไม่ได้ประทานบุตรให้ใครนะคะ คนองค์ที่ประทานบุตรให้เนี่ยคือพระแม่กวนอิมอะค่ะพระแม่กวนอิมปางประทานบุตร นะคะพระแม่กวนอิมปางประทานบุตรส่วนใหญ่จะเป็นพระแม่กวนอิมที่ประทานบุตรให้พระแม่สายพระแม่อุมาพระแม่ลักษมีก็ดีพระแม่สรัสวดีก็ดีเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นสายเกี่ยวกับการปกป้องคุ้มภัยนะคะปกป้องคุ้มภัยมากกว่านะ ส่วนพระแม่อุมาพระแม่กาลีเขาก็จะสายปราบมารปราบอสูรเนาะพระแม่กวนอิมจะทรงแบบเมตตาให้พรนะคะให้ศีลให้พรก็คือใครขอพรอะไรส่วนใหญ่พระแม่จะให้ โอเคนะแล้วก็เหมือนกับว่าคุณจะได้หลุดพ้นจากที่ที่คุณอึดอัดที่ที่คุณอยู่แล้วคุณไม่มีความสุขที่ที่คุณอยู่แล้วคุณไม่ปลอดภัยนะคุณจะได้โยกย้ายออกจากจุดจุดนั้นไปสู่ในที่ที่ปลอดภัยไปเริ่มชีวิตใหม่ที่มันปลอดภัยนะคะตรงนี้ความรักของคุณใครอยากจะขอความรักบ้างแน่นอนที่สุดว่า คุณจะได้ความรักมารักของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีศีลเสมอกับคุณนะเป็นคนที่มีศีลเสมอคุณและอาจจะเป็นคนที่เคยอยู่ในความสัมพันธ์กับคุณแล้วยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มามอบความรักให้กับคุณหรือว่าถ้าคู่ของคุณเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลก่อนหน้านั้นต้องพลัดพรากจากกันทำให้ทุกข์ทรมานคิดถึงกันหรือว่าโดนคุณไสยมนต์ดำทำให้ห่างจากกันก็ดีเนี่ย เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์และจะเดินทางมาหาคุณนะคะมาเริ่มต้นรักกับคุณครั้งใหม่นะมาเริ่มต้นรักกับคุณครั้งใหม่ใครที่ จะขายบ้านจะซื้อบ้านรอเงินก้อนอะรอเงินก้อนจากอสังหาริมทรัพย์หรือจากหุ้นจากแชร์จากปันผลจากอะไรก็ดีคุณจะได้เงินก้อนมาสุขสมดังใจหวังนะคุณจะได้ซื้อบ้านได้ขายบ้านสุขสมดังใจหวังและการงานไม่ต้องห่วงนะคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งขึ้นสู่ผู้บริหารระดับสูงงานธุรกิจส่วนตัวแน่นอนที่สุดมันจะสร้างเม็ดเงินของคุณมันจะกระจายไปสู่โลกโซเชียลอ่ะเป็นที่รู้จักกันกว้างขวางและจะสร้างเม็ดเงินให้คุณคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะดลบันดาลให้คนแบบมาติดตามช่อง YouTube คุณมาติดตามสินค้าคุณ ทำให้สินค้าคุณใช้แล้วดีอ่ะคนก็นิยมชื่นชอบแล้วสร้างเม็ดเงินให้คุณได้อย่างมากมายนะคะ สำหรับคู่ครองคนรักนะคุณจะต้องรอเขา เดินทางมาหาคุณเพราะยังไงเขาก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะก็บอกว่าคุณอย่าเครียดถ้าก่อนหน้านั้นคุณเป็นโรค เกี่ยวกับโรคกระดูกโรคอะไรที่มันร้ายแรงนะบางคนอาจจะเป็นมะเร็งก็ได้นะบางคนอาจจะเป็นภาวะซึมเศร้าภาวะแพนิคอะไรทั้งหลายแหละเนี่ยเขาบอกว่าบางครั้งการนั่งทำสมาธิ เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะช่วยลดความเครียดความกดดันและมันก็อาจจะรักษาโรคภัยของคุณได้เพราะถ้าโรคบางอย่างมันเป็นกรรม มันก็สามารถแก้ได้ด้วยกรรมนะคะ อย่างโรคที่แม่หมอเป็นอ่ะ คนอื่นอาจจะเป็นเพราะว่า เขาเผชิญกับอย่างอื่นแต่ของแม่หมอมันคือกรรมที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะมาหยุดได้อะการนั่งทำสมาธิมันก็คือการรักษาการชดใช้กรรมนี่แหละค่ะคุณสามารถทำตรงนี้ได้นะคะจะรักษาสุขภาพคุณได้และถ้าคุณไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะโดนบันดาลให้คุณเจอแพทย์ที่เก่งๆเจอวิทยาการสมัยใหม่ที่เก่งๆเจอสมุนไพรที่ดีๆเจอคนเก่งๆมาช่วยรักษาสุขภาพของคุณได้คุณอธิษฐานต่อพระแม่ต่อองค์ชายองค์หญิงได้นะคะองค์ชายองค์หญิงถ้าคุณจะไปกราบไหว้ที่ไหนเนี่ย ศาลนาจาทาใส่จื้อใช่ไหมที่ชลบุรีอ่ะ องค์ชายองค์หญิงเขาบอกว่าตรงนั้นนะศักดิ์สิทธิ์มากมากใครขออะไรองค์ชายองค์หญิงตรงนั้นได้หมดเลยอ่ะคุณจะไปขอก็ได้ขอบุตรคุณจะขอบุตรกับองค์ชายองค์หญิงก็ได้นะองค์ชายองค์หญิงประทานบุตรให้นะคะหลายคนเคยไปขอแล้วสุขสมหวังนะขอโชคลาภเงินทองขอความรักคู่ครองนะขอได้ขอกับองค์ชายองค์หญิงได้นะคะขอจากองค์พระพิฆเนศได้ขอจากพระแม่กวนอิมได้นะ สามดาบใครที่ก่อนหน้านั้นผิดหวังพลาดพลั้งจากความรักมาคุณจะมีรักครั้งใหม่เข้ามาเห็นไหมใครที่อกหักรักร้าวเจอแต่รักสามเศร้านะคุณไปขอกับพระแม่ค่ะพระแม่จะประทานความรักประทานหนุ่มรูปงานสาวรูปสวยเก่งให้คุณนะคะ คู่คนนี้เป็นคู่ที่จะอยู่กับคุณ เป็นครอบครัวใหญ่ได้อยู่ด้วยความมั่นคงอยู่ด้วยความมั่งคั่งอยู่ด้วยความอู้ฟู่อยู่เป็นครอบครัวอย่างสุขสมหวังนะคะเห็นไหม ครอบครัวโคตรจะมีความสุขเลยอ่ะ การงานก็มั่นคงการเงินก็อู้ฟู่ความรักก็ได้อยู่เป็นครอบครัวบางคนอยากจะกลับมาอยู่กับครอบครัวของตัวเองขออธิษฐานได้เลยค่ะคุณจะสุขสมหวังนะอย่าลืมนะตั้งแต่เที่ยงวันวันนี้ไปจนถึงเที่ยงคืนคืนนี้นะคะ พระแม่องค์ชายองค์หญิงพระแม่จะเปิดคลังสมบัติของสวรรค์ คำว่าคลังสมบัติก็หมายถึงว่า แน่นอนเงินทองกิจการทั้งหลายแหละที่คุณขอเอาไว้ที่คุณสั่งสมทำมานานเพียรพยายามทำมานานไปขอกับพระแม่ให้ประสบความสำเร็จจะสุขสมหวังนะในที่นี้รวมไปถึงความรักและบุตรขอได้ค่ะพระแม่บอกว่าขอได้ขอได้ทุกเรื่องถ้าคุณอยู่ในศีลในธรรมเป็นคนขยันทำมาหากินขอไปเถอะค่ะเขาจะประทานให้นะเนี่ยคุณจะสุขสมหวังทั้งเรื่องความรักทั้งเรื่องของการงานทั้งเรื่องของการเงินทั้งเรื่องของครอบครัวนะคะเนี่ย พระแม่มาเต็มๆเลยโอ้พระแม่อุมาก็มาด้วยนะพระแม่กวนอิมพระแม่อุมาก็มาด้วยเพราะว่าพระแม่อุมามาด้วยเพราะอะไรเพราะว่า มีในเรื่องของคุณไสยมนต์ดำมีในเรื่องของภูตผีวิญญาณด้วยนะคะพระแม่อุมาจะมาขจัดเพศภัยตรงนี้ให้นะคะเพราะพระแม่อุมาเขาจะมีปางของพระแม่กาลีเนาะ ที่สามารถปราบอสูรให้คุณได้นะคะเพราะแต่ละองค์เขาก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันไปคุณก็ต้องขอให้ถูกถ้าคุณอยากจะขอให้แบบ แคล้วคลาดจาก อสูรแคล้วคลาดจากมนต์ดำนะก็ขอกับพระแม่กาลีขอพระแม่กวนอิมขอพระแม่กาลี ทำไมต้องขอกับพระแม่กวนอิมด้วยล่ะก็พระแม่กวนอิมวันนี้เป็นพระองค์ใหญ่นะคะเป็นพระองค์นำเหมือนกับการประชุมใหญ่พระแม่กวนอิมวันนี้เป็นองค์ประธานประชุมอะค่ะเพราะว่าเขาจะเป็นผู้เปิดคลังสมบัติไงแล้วก็กล่าวถึงพระแม่กวนอิมแล้วก็ขอต่อพระแม่อุมาอย่างเงี้ยขอให้คุณไสยมนต์ดำเนี่ยมีคนมาช่วยขจัดภัยตรงนี้ให้หมดหมดขอให้ได้เริ่มชีวิตใหม่ ขอตามนี้นะคะแล้วคุณจะสุขสมหวังนะเนี่ยใครที่เห็นไหมไม่มีอิสระใครที่กดดันมีพันธนาการอะไรมากมายคุณจะได้รับอิสรภาพขออิสรภาพจากเขาเลยค่ะขอให้ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ขอให้หลุดจากนรกภูมิที่เป็นอยู่ตรงนี้ขอให้ได้ไปสู่ชีวิตที่สุขสมหวังได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆได้ย้ายไปที่ใหม่ได้เจอคนอุปถัมภ์ ขอแบบนี้นะคะได้เจอคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือคุณให้คุณมีทางรอด จำไว้นะคะอย่าฆ่าตัวตายนะฆ่าตัวตายจะเป็นวิบากกรรมที่ใหญ่สำหรับคุณนะคะ แล้วมันจะช่วยยากนะห้ามฆ่าตัวตายถ้ามันจะตายก็ให้อดตายไปค่ะไปให้ตายตามธรรมชาตินี่แหละยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วก็อย่าไปแคร์นะคะแต่ห้ามฆ่าตัวตายนะThe King of Cup 1เหรียญโอเคบางคนขอหวยขอโชคขอลาภคือแม่หมอจุดธูปไปมันมีเลขขึ้นนะปกติแม่หมอเป็นคนไม่มีโชคทางด้านหวยแล้วนะแต่แม่หมอก็อยาก ลองดูเผื่อบางคนอาจจะมีโชคมีดวงก็ได้ไงแต่ก็อย่าไปซื้อเยอะนะแต่พอหอมปากหอมคอเนาะ แล้วก็อย่าไปมั่นใจขนาดว่าเลขที่แม่หมอให้มันจะต้องถูก 100% นะคะก็แล้วแต่ดวงแต่ละคนด้วยแต่ถ้าไปคุณไปขอในเห็นว่าคุณจะได้โชคลาภได้โชคลาภที่ไม่คาดคิดก็อาจจะเป็นหวยลอตเตอรี่หรืออาจจะเป็นโชคลาภจากคนรักอาจจะเป็นโชคลาภจากการงานจากหุ้นจากอะไรก็แล้วแต่ที่จะ ให้คุณเข้ามาเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะเป็นก้อนแบบสบายๆโอเคนะก็อย่าลืมไปจุดธูปขอกันนะคะ สำหรับแม่หมอก็ขอทุกวันแหละ <laughs> ขอทุกวัน แต่ไม่ได้ขอความรักแม่หมอเพราะรู้สึกว่าความรักแม่หมอขึ้นอยู่กับองค์มหาเทพเขานะคะแม่หมอก็เลยไม่ขอของานขอเงินขอสุขภาพขอคนในครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ขอได้เลยนะอ่ะเงินทองจะเข้างานจะมั่นคงความรักจะมีมาบุตรจะสมหวังนะคะพระแม่จะประทานให้ตามนี้นะอ่ะก็รับพลังงานหน้าไพ่ไปตามนี้เลยค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ